วันนี้วันที่ เก้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เวลา เก้าโมงห้านาทีนะครับ ผมจะให้ดูสภาพทางที่ โยธาเข้ามาทำทางเอาหินมาโรยทางก็ ถือว่า สภาพหินยังอยู่ครบดีในช่วงนี้นะครับพอเลยช่วงหนึ่งซึ่ง เคยเอาหินมาลงเหมือนกันนะครับ แต่ หินได้ถูก ไม่รู้หายไปไหนนะครับสสารมีการเคลื่อนย้ายตัวเอง นะครับ ก็ กลับมาเป็นสู่สภาพเดิมที่หินรองหินโรยทางหินรองรางไม่มีแล้วนะครับดูช่วงนี้นะครับ เริ่มจะหายไปแล้วเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากมีการ ขบวนรถตกรางเลยการเอาหินมาโรยทางมาบำรุงทางนะครับ สักประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ในช่วงนี้ก็กลับคืนสู่ภาวะจะเรียกว่าเป็นปกติก็ได้นะครับ ว่าหินรองโรยทางได้ หายไปหมดอีกแล้ว ไม่ทราบว่าหายไปไหน เราก็ ยังวิเคราะห์ไม่ได้นะครับ ตลอดทั้งเส้นทาง นะครับ จากทางตัด ทางตัดตลาดปีนังถึงสถานสถานีหอสัญญาณแม่น้ำ นะครับ ก็สภาพหิน เนี่ยดูอย่างช่วงนี้ครับ อาทิตย์ก่อนหิน ยังเต็มอยู่เลยนะครับ หินยังปกคลุมเต็มพื้นที่ แต่ปัจจุบันได้ หายหมดเกลี้ยงอีกแล้วนะครับ สภาพบ้านพักก็ยังเหมือนเดิม นะครับ ก็ยังชิด ก็ทำงานด้วยความยากลำบากและระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้เด็กๆนักเรียนปิดเทอมก็ ต้องระวังเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าอันตรายนะฮะเราก็ต้องชักหวีดเป็นระยะระยะระยะไปนะครับ จะให้ดูสภาพทางซึ่งมี ทางได้พัฒนาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่ากลับกลายหินรองราง หมดไปอีกแล้วนะครับ สภาพทางกลับมาเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนก่อนหน้าที่รถตกรางแล้วมีการเข้ามาพัฒนานะครับ ดูทางช่วงนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ มีการขุดเอาหินเอาร่องทางหิน ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดทำไมชาวบ้านถึงได้ขุดเอาหินออกไป หรือเอาไปใช้เป็นธุรกิจส่วนตัว นะครับ ก็อันนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด นะครับเนี่ยช่วงนี้ยิ่งหนักไปใหญ่นะครับ ช่วงนี้ยิ่งยิ่งหินรองรางยิ่งไม่มีเลย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังแน่นเต็มทางได้รับการพัฒนาอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับทางช่วงนี้นะครับ
สองหกสามเจ็ดที่สี่เรียบร้อยยาวเลย
หอสัญญาณแม่น้ำ นะครับ ขอจบ แท็กการบรรยายทางช่วงหอแม่น้ำแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ